าว BellagioBotanicalGarden มาชมน้ำพุแล้ว เราก็ไม่พลาดเข้าชมโรงแรมหรูสุด Amazing ที่ BellagioHotel และสวนพฤกษศาสตร์เบลลาจิโอค่ะ การจัดแสดงที่สวยงาม ความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติทำให้เราเหมือนหลุดออกมาอีกโลกหนึ่งเลยค่ะ โลกแห่งเทพนิยาย ว่ากันว่าแต่ละฤดูกาลเขาก็จะจัดแสดงนะคะ ออกแบบแตกต่างกัน ก็แสดงว่าถ้าเรามาชมแต่ละฤดูกาลก็ไม่ซ้ำกันเลยค่ะ ได้ดูจินตนาการศิลปะอันหรูหราและการออกแบบที่ละเมียดละไมอ่อนช้อย จากช่างที่เชี่ยวชาญผลงานสร้างสรรค์นะคะ ได้ดูชมแตกต่างกันไปตลอดทั้งปีเลยค่ะ เพลิดเพลินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ